แรดนี่หว่า แต่ตัวไม่ใหญ่โล
ตรง
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับน้าเมฆเนาะมารับปืนกระบอกใหม่นะฮะ นี่หน้าตาคนหล่อ ส่วนไปไหนไม่เคยไปนะครับ
ไม่ไป
นี่รับปืนกระบอกใหม่ฮะเดี๋ยว
นางนั้นคือ
รายละเอียดคือ รางเท่าไหร่นะพี่
111 111
ราง111 เมตร
เต็ม
อ๋อแล้ว <laughs> ยาง111เอ้ยราง 111 เซนนะครับ
นาง
แล้วก็ชัก70เนาะ
หนึ่งตุ้ม จัก70
ปีก35นะฮะตัวนี้นะครับ
ตาจับหมู
เป็นปืนกระบอกใหม่ รางเป็นรางไม้สักนะครับส่วนพานท้ายเป็น ใน
ไม้ปุยฝ้าย
ปุยฝ้ายเนาะไม้กระท้อนนะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปทดสอบดูว่า เป็นยังไงนะพี่ไม่เอาเงี้ยงพับอ่ะพี่ มีดอกเงี้ยงพับอ่ะ
ไม่มี
ไม่ทำเลยเหรอ
ยังไม่ได้มีเวลาทำ
เป็น
ส่งออกไปหมดแล้ว
งั้นไปกำลังผูกยางอ่ะเดี๋ยวเราจะลองดู น้ำหนัก ช่าง
เมื่อเช้า
ได้
เมื่อวาน 1.5
1.5 กิโลนะครับ
ไม่รวมหลอดกับ ลูกดอก
คือ ผมชอบเนาะน้ำหนักเบาๆนะฮะ เวลาเรายกรอปลาขึ้นนี่จะได้ไม่หนักมือนะครับ ใส่แล้วอันนี้เป็นยางธรรมดาก่อนครับ เป็นยางสำหรับ เล็กๆสำหรับเด็กเด็กหัดยิงยางนี้นะเป็นยางนิ่ม
อย่างนิ่ม เราจะไป
เลเวล1เพิ่งเริ่มต้นยางคนเลเวล1 ใช่ครับ
เลเวล ครับจะ
มันมีไม้อยู่อันหนึ่งนู่นไม้ตะเคียนหินนะครับ คือตอนแรกว่าจะเอารางอันนั้นนะฮะ แต่เพิ่นมันเป็นไม้ตะเคียนนะรู้สึกจะตกมันหน่อยๆด้วย ไปนั่งมองอยู่พักหนึ่งอะ
อะไร
เลเวลตัวเองไม่ถึงเนาะยังไม่กล้าใช้
ไม่ใช่ วังเวง
ก็เลยหันมาใช้รางไม้สักแทนนะ
วังเวง
ก่อนนะท่านใดที่ คิดว่าเลเวลตัวเองสูงแล้วก็สั่งแกได้นะ รางไม้ตะเคียนจริงๆนะครับตะเคียนหินนะ ก็วันที่ไปได้ไม้มาก็แกเอาโยนไว้นอกโรงนะครับไม้แผ่นเนี้ย
ไม่ได้โยนไว้นอกโรงวางไว้อย่างดี
อย่างดีเลยแหละโยนอยู่ข้างนอกเลยไม่ลองรวมกลุ่มรวมพวกกับฝูงเลย
วาง
ไปถึงยืนมองห่างๆแกบอกว่าเอาไปเลยอยากได้เอาไปเลย <laughs> มันแปลกตรงนี้แหละ
เสร็จแล้ว
แล้วมันเลี่ยมเลยเหมือนจะตกน้ำมันเลย
เนื้อแน่นมากโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเปิดพัดลมร้อน
อ่ะไปลองกันพี่ ไปครับเดี๋ยวเราไปลองหลังบ้านกันดูคือได้ปืนมาใหม่ทุกกระบอกนะครับต้องลองเนาะ ว่าปืนออกซ้ายออกขวาหรือว่า ไปทางไหนนะครับดิดขึ้นตกลงนะฮะ อย่าเอาไปยิงปลาเลยเนาะ เราจะจับจุดปืนไม่ได้นะครับอันนี้เดี๋ยวเราลองก่อนหลังบ้านแก เนี่ยได้ขวดละแกกำลังหานะ ไปครับเดี๋ยวเจอกันหลังบ้านแกเลยไปลองเลยนะ ไปก่อนพี่เดี๋ยวใส่น้ำก่อน
ฮะตอนนี้เรากำลัง
จะลองฮะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวให้ไปแลกน้ำโพก่อน
ไปที่บ่อ เป็นบ่อน้ำเป็น
ใส่น้ำลงขวดแล้วก็โยน
บ่อน้ำใช้นะฮะ บ่อน้ำใช้
เอาขวดน้ำมาก่อนพี่
ตายแล้ว
โอ้ยหน่อยไปมันต้องใส่ให้ปิ่มๆมันเหมือนปลาที่กำลังจะลอยอ่ะ
อ๋อ
เห็นไหมการทดสอบปืนมันต้องอย่างนี้ นี่ครับประมาณนี้ แล้วก็โยนลงไปในนู้นเลยไหนตรงไหนที่ปลาพอดีๆอ่ะ
นั่นแหละตรงนั้นแหละ ลงไปแล้ว
เห็นไหมครับ
ไอ้แรดกำลังพอร์ตแล้วไอ้เล่นลอยโดลอยโดลอยครับ
ให้ดู เห็นไหมครับปลาอยู่ในน้ำก็จะลอยประมาณนี้ฮะสุดตัวเนาะเดี๋ยวจะลองดู
กำลังจิบน้ำเลยให้ดู
ยาง 2 เส้นนะครับ ชัก110 เซนเอ้ยไม่ใช่ชัก70ยาง100เอ้ยลาง100โอ้ยพูดถูก
101 ครับ
อันนี้จะเล็งตรงๆก่อนเนาะ
อันนี้คือลูกแรกนะฮะ ครั้งแรกเลย
เล็งตรงๆก่อนเลย
เล็งตรงก่อนครับ ตายครับงานนี้ แต่แน่นอน
นัดแรกนะครับ
นัดแรกของการทดเทส
อุ้ยโดนเต็มๆเลยฮะอันนี้เล็งตรงๆไม่เผื่อนะครับ
ไม่เผื่อนะฮะ
นี่ฮะ นี่เล็งตรงนี้นะครับเข้าตรงนี้พอดีเลย
เห็นนะ เล็งดำนะได้ดำ
เป้า
ได้ดำนะฮะ
ถือว่าใช้ได้เลยเนี่ยใครไม่รู้ทำปืนแม่นนะ
ไม่ได้
เดี๋ยวนัดที่2เนาะเดี๋ยวเราดูนัดที่2
เกี่ยวกับผมแม่นเลยครับ เกี่ยวกับเขา
มันจะจมไหมเนี่ยพี่เพราะมันแตกไปแล้วอ่ะขวดใหม่มีป่ะ
น่าจะจม มี เดี๋ยวไปหยิบให้
นี่ไง ได้ไหมเนี่ย
ได้มีน้ำมันไหมไม่มีเอาใช้ได้ มันเป็นปุ๋ย
หนึ่งนัดนะครับตรงนะครับเล็งไม่มีเผื่อเนาะเล็งตรงๆนะฮะ เดี๋ยวมาลองดูนัดที่2กัน
ฝีมือใช้ได้ครับพันเอกแต่ว่ายิงชะโดไม่ถูกครับข้ามหัวครับ
ปืนมันแม่นปืนมันแม่น
ยิงชะโดนี่ข้ามหัวทุกตัวครับ
อันนี้ กี่เซนเนี่ยเอ้ยไม่ใช่กี่ปอนด์เนี่ย
เชือก150 ปอนด์ โอเคเรียบร้อย นัดที่สองพร้อมครับ
นัดที่2พร้อม
ขึ้นเส้นในก่อนดิไอ้หนู
ไม่เป็นไรพี่
เหรอ
นอกในเหมือนกัน
โอเค
ถูกปลาไป
ขอให้ถูกปลาอย่างเดียว
อ้าวนัดที่2
นี่ครับลูกที่สอง
ตัวละพันเหรอ
นู่นนะฮะ นู่น เล็งจุดขาวนะครับ
เป๊ะเลยพี่ ไม่มีบิด
ไม่พลาดนะ
ไม่มีบิดซ้ายบิดขวาเลย
ไม่พลาดนะครับ
โอ้ถูกใจครับปืนกระบอกนี้ฮะแน่นอนครับ
นี่ฮะ
เล็งไม่มีเผื่อครับ
ตรงตรง
ตั้งชื่อเลยพี่
นาง111
ตองหนึ่ง
ตองหนึ่ง
โอเค
ตองหนึ่งครับ
ตองหนึ่งครับได้ชื่อแล้วนะตองหนึ่ง
ตัวนี้ตองหนึ่ง
ไปครับเดี๋ยวเราเอาเนี้ยออกหมายเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกันเนาะ สาวเลยแบบหัวกลางเลยพี่เล็งเป๊ะเข้าตรงไหนตรงนั้นเลยครับ
นะครับ นะ
ใครเนี่ยทำปืนเนี่ยสุดยอดเลย
กระบอกใหม่ของเขาครับ กระบอกเก่าๆก็เหมือนมีเมียเดิมนะฮะ
นี่ฮะเล็งกลางเข้ากลางนะครับไม่มีเผื่อนะครับ
นะ
เห็นไหมเป้าเข้าครับ
ครับสวยงาม
โอ้โหสุดยอด ยกความเดียวผมชอบนี่นะเมฆนะ
เดี๋ยวก็เอาไป นั่งรูปคำๆแล้วก็
ออกงานเลยดีกว่า
เปลี่ยนกระบอกใหม่อีกครับ เหมือนมันมีเมียฮะพอได้คนนี้เสร็จแล้วมันก็อยากได้อีกคนหนึ่ง
ไม่เกี่ยวดิไม่เกี่ยวดิ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
อย่าเอาพี่เมฆมาเปรียบผม
โอเค
ฮะหลังจากทดสอบแล้วเนาะต่อไปก็เป็นการจ่ายตังค์นะครับมาดูกันว่ากระบอกนี้แกจะคิดเท่าไหร่นะฮะ ค่าครูเนาะ ไม้เราเองนะครับ ไม้กระท้อนก็ตัดมาจากที่บ้านนะขโมยแม่ยายครับ <laughs> อ่ะ ดูกันเอาเองนะฮะว่า ค่าครูเท่าไหร่นะครับ อันนี้บอกไม่ได้เนาะเพราะว่า มันเป็นค่าครูนะครับ
มันไม่ใช่ค่าอาจารย์
<laughs> ก็ ดูกันเอาเนาะเฮ้ย เอาละฮะ ดูกันเอานะครับว่าค่าครูเท่าไหร่นะครับ อ่ะพี่เมฆ
มาแล้วครับ
ค่าครูครับมาแล้วนะครับนี่นะครับค่าครูนะครับ
โอ้โห
ดูกันเอาเองนะครับ
นี่ฮะ
นี่คือราคาของไอ้ตองหนึ่งนะครับ
นาง111นี่ฮะ
ค่าครูพี่เมฆนะครับขอบคุณครับ
ได้ไปแล้วครับค่าครูครับ 9 บาทครับ
ไปแล้วครับเดี๋ยวออกหมายกัน
ดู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 
เนี่ยหลังจากส่งต่อขนแขนลุกเลยเห็นไหม
ดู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 
ไปครับ นี่แหละโทษฐานที่รู้จักกัน เดี๋ยวเอานี้ออกหมายกันไปครับ แรดนี่หว่า แต่ตัวไม่ใหญ่โล โดนนะครับ ไม่รู้ โดนนะครับ น่าจะโดนนะครับ หนึ่งแต้มเดี๋ยว ไปแล้วอุ้ย ไม่หลุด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  ไม่หลุดนะครับอุ้ยอุ้ย เปิดตาได้สำเร็จนะครับ เดี๋ยว ไงเดี๋ยวเนี่ย หมุนก่อนหมุนก่อน หมุนก่อน อุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่เดี๋ยว อู้ย ยังพับไม่น่าหลุด มา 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 ดูมันโอ้ พอได้ครับ 2-3 โลได้ นี่นะครับ แม่เว้ย แล้วก็พันเนาะ กิ่งไม้เนี่ยแหละ โอ้ทะลุตัวเดี๋ยวนี้ไม่หลุดครับ เฮ้ย ไอโดนะครับขึ้นคู่กับไอแรดเลย น้องตองหนึ่งนะเปิดตาได้แล้วนะครับ ตองหนึ่งครับ ไซส์ประมาณ2 โลกว่าๆ ผลงาน หนูตองหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ากี่กิโลเนาะ กะไว้ไม่ผิดนะครับ2 โลกว่าๆเนาะ นี่นะฮะ2 โล 4 ขีด
มันตัวใหญ่แต่มันเหมือนมันผอมมาปลามันมีลูก
ใช้งานได้ดีนะครับ น้องตองหนึ่งนะฮะ <laughs> นี่ฮะ กระบอกใหม่ รังสรรค์โดยพานเมฆนะครับ น้าเมฆฮะทดลองยิงครั้งแรกก็ถูกใจแล้วนะครับ อันนี้ฮะออกหมายก็ได้มาแล้ว1 ตัวเนาะ ราคาค่างวดก็อย่างที่เห็นในคลิปนะครับ <laughs> สนใจยังไงก็ไปติดต่อแกได้นะ คลิปนี้ลาไปก่อนเนาะ กับน้องตองหนึ่งนะครับปืนใหม่นะฮะ ชโด2 โล เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ